สวัสดีครับทุกคน ทุกวันนี้การดูแลสุขภาพนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย ยิ่งคุณใช้ iPhone หรือ Apple Watch คุณน่ะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทรนเนอร์ส่วนตัวคนนั้น โดยเทรนเนอร์ส่วนตัวคนนั้นคือแอปนี้ครับ Fitness โดยแอป Fitness ไม่ใช่แค่นับก้าวเดินของคุณ แต่จะติดตามและคอยกระตุ้นคุณตลอดทั้งวัน โดยหัวใจสำคัญของแอปนี้คือ Activity Rings ที่จะแบ่งออกเป็นหลายประเภท โดยในประเภทนั้นจะมีตัวอย่างเช่นจำนวนก้าวหรือกิโลแคลอรี่หรือแคลอรี่ที่คุณ burn ได้ในแต่ละวัน รวมถึงระยะทางต่างๆ ในแต่ละกิจกรรมที่คุณทำและมีอีกอื่นๆอีกมากมาย โดยแอปนี้มีฟีเจอร์ที่สำคัญคือ 1. ฟีเจอร์ตั้งค่าส่วนตัว โดยฟีเจอร์แรกนี้จะคอยเตือนคุณและคุณสามารถตั้งเป้าหมายในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เช่น คุณจะต้องลุกเดิน 5 นาที หรือลุกเดิน 10 นาที หรือให้มันคอยเตือนคุณในการทำกิจกรรมต่างๆ เพิ่มวินัยให้แก่ตัวคุณ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการบอกแนวโน้ม เป็นการกระตุ้นทางอ้อม เช่น การบอกแนวโน้มว่า 90 วันที่ผ่านมา คุณมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไร หรือ 365 วันที่ผ่านมา คุณมีแนวโน้มอย่างไร ถ้าแนวโน้มนั้นดีแสดงว่าลูกศรจะชี้ไปข้างหน้า คุณนั้นมาถูกทางแล้ว ให้ทำต่อไป แต่ถ้าแนวโน้มนั้นเริ่มถดถอยลงละแสดงว่าวินัยของคุณขาดตกบกพร่อง คุณต้องรีบเพิ่มวินัยให้กับตัวเอง และเร่งออกกำลังกาย เร่งทำกิจกรรมต่างๆ ให้มากขึ้น และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญคือ ยิ่งคุณมี Apple Watch คุณสามารถ sync ข้อมูลในแอป Fitness กับ Apple Watch ของคุณได้ คุณสามารถดูข้อมูลได้อย่าง Real Time การเต้นของหัวใจ กิโลแคลอรี่ที่ burn แล้ว หรืออะไรต่างๆอีกมากมาย ในการเล่นโยคะ การเดิน การวิ่ง รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อย่างการว่ายน้ำ นี้คุณก็สามารถดูได้ใน Apple Watch ของคุณสะดวกและใช้งานได้ง่ายมากเลยครับ และรูปร่างแอป Fitness จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามดูได้เลยครับ โดยเมื่อเราเปิดแอปมา เราจะเจอหน้ารวมของแอปที่จะบอกข้อมูลต่างๆกับเรา เมื่อเราคลิกเข้าไปใน Ring Activity ใน Ring Activity จะบอกกิโลแคลก้าวเดินและระยะทางในการเดิน รวมถึงสามารถดูย้อนหลังในแต่ละวันได้ด้วย ว่าวันก่อนหน้านั้นหรือวันไหนเราทำอะไรไปบ้างเท่าไหร่ รวมถึงการตั้งเป้าหมายเพิ่มลดเป้าหมายของตัวเอง เมื่อทุกคนรู้แล้วว่าแอปนี้มีประโยชน์อย่างไร อย่าลืมแชร์แอปนี้ให้กับเพื่อนๆ ได้ลองไปโหลดใช้กัน เพราะแอปนี้มีประโยชน์กับตัวเพื่อนๆ และตัวคุณเองมากๆ คุณอย่าลืมนะครับ เทรนเนอร์ส่วนตัวของคุณหาได้ไม่ยาก อยู่ในแอปนี้เองครับ Fitness ขอบคุณครับ